วันนี้กกต.ขอบอกในเรื่องความรู้เกี่ยวกับสมาชิกวุฒิสภา จากคำถามที่ว่า รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พศสองพันห้าร้อยหกสิบ กำหนดให้มีสมาชิกวุฒิสภากี่คน ในเรื่องนี้ขอตอบว่า ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พศสองพันห้าร้อยหกสิบ กำหนดให้มีสมาชิกวุฒิสภา สองร้อย คน ซึ่งมาจากการเลือกกันเองของบุคคลซึ่งมีความรู้ ความเชี่ยวชาญ ประสบการณ์ อาชีพ ลักษณะหรือประโยชน์ร่วมกัน ทำงานหรือเคยทำงานด้านต่างๆ ที่หลากหลายของสังคม โดยการเลือกจะมี สาม ระดับ คือระดับอำเภอ ระดับจังหวัด และระดับประเทศ มีวาระในการทำหน้าที่คราวละ ห้า ปี แล้วพบกับกกต.ขอบอกในตอนต่อไปค่ะ